ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงนะครับผม สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ สัปเหร่อบ้านๆนะครับ สัปเหร่อภาคอีสาน สัปเหร่อวัดป่าศรีสมพร สัปเหร่อวัดอัมพวันนารามนะครับ ก็วันนี้เรามาดูนะครับ ไม่ได้ที่จะเอาไปนำ ไม่ได้เอาไปนำไปแบบว่านะครับ ไม่ได้ไปหาประจาน หรือนำไป หรือไปทำให้คนเสียชีวิตเสียหาย หรือทำให้ผู้เสียชีวิตเสียชื่อเสียงแต่อย่างใดนะครับ คือผมเอามาสอนลูกสอนหลานนะครับ คือในคลิปท่านจะเห็นนะครับว่าเราอยู่บนเมรุมาตรนะครับ ซึ่งผมก็ได้ฌาปนกิจศพไป ผมก็ได้ฌาปนกิจศพไปตั้งแต่นะครับหัวค่ำของวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าตายไปแล้วต้องเป็นแบบนี้ทุกรายนะครับ ก็คือต้องผ่านมือสัปเหร่อ ถึงจะใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใดนะครับ ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงนะครับ ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลง ใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใดนะครับ สุดท้ายท่านก็ต้องนอนในโลงแล้วก็สัปเหร่อเผาเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ นะครับผมก็ได้มานำคลิปมาเผยแพร่ให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่านะครับ อย่าไปประพฤติผิดในกามนะครับ อย่าทำความชั่วนะครับ อย่าหลงในอุบายนะครับ จงเร่งทำแต่กรรมดีไว้ อย่าทำกรรมชั่วนะครับ อย่าใฝ่สูงนะครับ ใฝ่สูงหมายความว่าเกินความฝันตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันครับ แต่อย่าฝันเกินตัวนะครับ อย่าโลภมากแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ฝันเกินตัวนะครับ คืออย่าโลภมากมากกว่านะครับ อย่าโลภมากนะครับ อย่าลักเล็กขโมยน้อย หรือไปลักฉกของคนอื่นเขาอย่างนี้นะครับ อย่าไปทำเลยนะครับ มันเป็นกรรมชั่วนะครับ เราเร่งทำแต่ความกรรมดี กรรมดีก็คือเราไม่ต้องเข้าวัดหรอกครับผมแค่ทำบิดกับบิดามารดาอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ผมนำสิ่งดีๆมาบอกกล่าวเตือนนะครับ พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube ของ พรเทวานะครับ ถึงกับผมเองก็ได้เป็นสัปเหร่อนะครับ ผมก็มาสอนลูกสอนหลานนะครับ อย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรนะครับ ยาเสพติดก็อย่าไปแตะต้องมันนะ ผมก็บอกไว้เป็นคนดีของพ่อของแม่ เราไม่ต้องเข้าวัดหรอกครับ เราแค่ใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรในตอนเช้าพระทุกวัน หรือไม่ใส่บาตรก็ปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติกับบิดามารดาหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายในครอบครัว อย่าไปเถียงท่าน อย่าไปตบตีท่าน อย่าไปทำร้ายตัวท่าน อย่าทำร้ายจิตใจท่านนะครับ อย่าไปทำร้ายจิตใจท่านนะครับ เพราะท่านจะเสียใจขนาดไหนครับ ที่เลี้ยงมาแล้วบอกลูกสอนลูกไม่ได้นะครับ ก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ทำกรรมชั่วไว้นะครับ ผมก็มีมาสอนเพียงแค่นี้ เด็กๆหนูๆก็ควรใช้จักรยานในการรับชม เอ้ย <laughs> วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเกลี่ยนิดๆนะครับ ก็อย่าว่าผมเลยนะครับ ผมก็ทำมาก็เล็งทำแต่ความดีนะครับ ก็อย่าจองเวรจองกรรมนะ คือตายไปแล้วก็ขอให้ไปสู่สุคติภูมิที่ดีนะครับ โอเคนะครับ เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะกลับไปนะครับในหมู่บ้าน ผมก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ คนดีผีคุ้ม ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เผาเสร็จหมดแล้ว บางศพก็เผายากนะครับ โอเคครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ